นี่ครับ มันคือไก่ตุ๋นโสม ปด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  โต๊ะก็จะมีลิ้นชักด้วยครับ สามารถ จัดได้เลย
มีก็ตุ๋นโสมไง
จะแงะ ให้ดู นี่ข้างในมันเป็นข้าวครับ นี่ครับมีพุทราครับมีข้าวครับอยู่ข้างในฮะ นี่แหละครับไก่ตุ๋นโสมประธานาธิบดี ชิลมากๆครับ